ซักรีดจ้ะ
ซักรีด
ไม่ใช่ลำบากเดินขึ้นเดินลงอย่างเดียวก็คือต้องยืนทั้งวันน่ะต้องยืน ต้องยืนรีดอย่างเงี้ยส่วนมันถึงได้เกิดการเจ็บหัวเข่า
ค่ะ
คือแข็งเป็นไม้เป็นไม้เลยอ่ะเออแล้วก็เวลาลงบันไดก็ใช้ก้นเนี่ยถัดลงมาทีละขั้นทีละขั้น
อืม
แล้วก็มายืนตั้งหลัก
<laughs>
ที่สามกล่องที่สามอะค่ะถึงจะเห็นผล เพราะว่าป้าน่ะเป็นมานานแล้ว
จริงๆป้าไม่อยากพูดเลยอ่ะเหมือนป้าเกิดใหม่เลยอ่ะ
อืม
แล้วเหมือนได้ขาใหม่เลยอ่ะ
อืม
แม้กระทั่งจะกินข้าวอ่ะหนูยังกินกินข้าวกันปลา กระเทกไป หนูป้ากินตอนแรกสองกล่องนี่หนูป้าบอกว่าป้าถอดใจเลยไหม คือมันไม่หายสักทีแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย พอเริ่มกล่องที่สาม มันค่อยๆเริ่มดีขึ้นทีละนิดพอตื่นเช้ามาแบบ เออ เรา ใช้ก้าวนี้ก็เออเออมันเจ็บน้อยลงเว้ยเฮ้ย มันเจ็บน้อยลงว่ะ เออเราก็เออ
ร่างกายเราไม่แข็งแรงแล้วเรา หาเงินได้ยังไงอ่ะ